อ่ะต่อไปเราจะประกาศผลรางวัลครับที่เราเล่นกันมา อ่ะเอาทีมที่ได้แต้มเยอะที่สุดก่อนนะครับได้แก่ ทีมที่หกนะครับสามร้อยแปดสิบเอ็ดคะแนน อ่าไหนดูหน้าหน่อย
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวหกนี้ได้ที่เท่าไหร่คะ
อะไรนะ
ชนะเหรอคะ
เลนหกอ่ะเลนหกทีมที่ห้า เลนหกทีมที่ห้าครับเลนหกทีมที่ห้า อ่า มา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  อ่าทุกคนขยับหน่อยหลบหน่อยครับจะให้ทีมที่เขาชนะได้ถ่ายรูปหน่อย ขยับหน่อยได้ไหมครับจะได้รู้ว่าใครมีคะแนนใครบ้างถอยถอยออกมาหน่อย อ่าถอยออกถอยออกสามเก้าหน่อยดิพอสามเก้าสามเก้าพอ ถอยออกหน่อยครับพูดดีๆแล้วนะครับถอยออกหน่อยครับถอยออกหน่อยครับ ถอยไปนิดนึงสามเก้าสามเก้า อ่าไม่ใครไม่ใช่ทีมที่ทีมที่ห้าทีมที่ห้าเลนที่หกอ่ะทีมที่ห้าเลนที่หก ใช่ ลูกลูกลูกไหนลูกไหน อ่าถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับขยับหน่อยลูกลูกมีพื้นที่หน่อย เออถอยหน่อยอ่าถอยหน่อยลูกลงลงเลย ถอยหน่อยครับถอยหน่อยครับ เดี๋ยวตั้งกล้องหน่อยตั้งกล้องหน่อย
เฮ้เฮ้หนึ่งสองสามเฮ้ เอาก่อน เก็บได้ได้หรอเอาไปเก็บรางวัลรางวัล
อ่าต่อต่อไปทีมที่เร็วที่สุดนะครับ
ให้รางวัลชนะก่อน
เอาให้รางวัลให้รางวัลทีมที่ชนะก่อนอ่าอ่ารางวัลคนไปแล้ว
มีแต่ผู้ชาย
ผู้ชายออกไปก็อย่าเปลี่ยนใจนะ ได้นิดหนึ่งก็เอา อ่ารับรางวัลเลยครับรับรางวัลกันเลย
ไปเล่นไม่ชนะได้ไง
ไม่ได้ อ่าต่อไปต่อไปทีมที่ ใช้เวลาน้อยที่สุดนะครับแล้วก็ประพฤติตัวดีที่สุดด้วยได้แก่ทีมที่หนึ่งนะครับ
เราได้อะไรปะเนี่ย
สามร้อยเจ็ดแต้มครับ อ่าต่อไปจะเป็นรางวัลพิเศษนะครับ
พี่ตั้มโกงวะเนี่ยทำไมพวกแกไม่ได้อะไรสักอย่าง ใครกลับไปแล้วสลัด ใครกลับไปแล้วสลัด แสดงห้ามแสดง
เอาเอางี้